สตาร์ทครั้งแรกติดเลยมาค่ะ ดูเลขไมล์ค่ะ รถปี 2014 เลขไมล์ค่ะ 153,000 ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ MRDD ค่ะ วันนี้เราพามาชมรถตู้ค่ะ มากันแล้วนะคะ รถตู้เกียร์ออโต้คันเดียวถ้วนเลยค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA COMMUTER เครื่อง 3,000 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2014 นะคะ เดี๋ยวเอ็มพาชมนะคะ มาด้วยสีขาวค่ะ เป็นรถปลดลงมาเลยค่ะ สดๆ ร้อนๆไปเลย เป็นเบาะแบบนี้เลย VIP ไปเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ เบาะ3แถว 11 ที่นั่งเลย ป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่โรงงานนะคะ เปิดไฟกันหน่อย เบาะ VIP แบบนี้เลยค่ะ 3แถว 11 ที่นั่งเลยค่ะ มาคันเดียวเลยนะคะ ปี 14 แท้ค่ะ มาค่ะ มาด้วยสีขาวแบบนี้นะคะ คันเดียวนะคะ หลายท่านถามหารถตู้เกียร์ออโต้มีไหมวันนี้จัดให้เลยค่ะ นี่เลยสีขาวนะคะ ถ้าไปอาบน้ำขัดสีซะหน่อยนะคะ แจ่มเลย นี่เปิดด้านจากด้านหลังนะคะ นี่เลย รถป้ายฝาแท้ตั้งแต่โรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็มพาไปดูเลขไมล์ค่ะ ท่านใดอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเอ็มในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ มาค่ะ เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงกันนะคะสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทครั้งแรกติดเลยมาค่ะ ดูเลขไมล์ค่ะ รถปี 2014 เลขไมล์ค่ะ 153,000 ค่ะ เช็คระยะตามรอบเลยนะคะ เครื่องเสียงเล่น CD MP3 นะคะ ฟัง FM ได้หมดค่ะ แอร์แบบอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับนะคะ แอร์เย็นครบนะคะ เดี๋ยวเอ็มเปิด ติดครบนะคะ แอร์เย็นไฟติดครบทุกดวงนะคะ แบบนี้เลยให้ดูสำเนาหน้าเล่มกันหน่อย นี้เลย เป็นของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลเราเองเลยนะคะ รถหมดสัญญาเช่ากันเลย ป้ายฝาแถตั้งแต่โรงงานนะคะ เครื่อง 3,000 ดีเซลไปเลย มาฟังราคากันค่ะ กับรถ TOYOTA COMMUTER เครื่อง 3,000 ดีเซลปี 2014 เลขไมล์ 150,000 ราคาพิเศษค่ะ 519,000 บาท คันเดียวถ้วนค่ะ คันสุดท้ายเลยค่ะ 519,000 บาทค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนนะคะ เลขไมล์ 150,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 3.99% นะคะ หรือว่าผ่อนได้ถึง 84 งวดกันไปเลย สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมใน LINE หรือโทรหาเอ็มได้เลยนะคะ จะขึ้นเบอร์ไปให้ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ โกดังอยู่ที่ตรงข้ามบิ๊กซีสมุทรปราการค่ะ เยื้องๆบิ๊กซีสมุทรปราการนะคะ ถนนเทพารักษ์ค่ะ ราคานะคะ เอาย้ำอีกรอบค่ะ 519,000 บาทค่ะ กับรถปี 2014 เกียร์ ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามค่ะ เป็นกำลังใจเผื่อมีรถดีๆ รถใหม่ๆเข้ามาจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวันนี้ MRDD ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ